ขอบคุณมากนะจ๊ะเจอกันนะ ปากแห้งมากเจอกันเจอกัน
พี่บิมเดี๋ยวเป็นคิวที่สอง
ปากแห้งมาก
เอาน้ำอะไรไหม
หืม
เอาน้ำอะไร
ได้เดี๋ยวก่อนว่ายน้ำก็ได้
<laughs>
เหลือเราคนเดียวสินะสวัสดีค่ะ
พี่บอยอย่าลืมนะ
อ่า
ปังปัง
บอกว่า
ไม่ชอบเลยมายืนอะไรแบบนี้
อ่ะพลอยจ๋าเริ่มเลยเนาะ
ทำไมไฟมันกระพริบแป๊บนึง
เริ่มอะไรคะ
ไวมาก
แป๊บนึงทำไมไฟมันกระพริบมา
ไฟกระพริบมาก
จ้า
โอเคอ่ะเรื่องผู้จัดการพลอยตอนนี้แบบประเด็นร้อนแรงมาก
หลายคนหลายคนคาใจมาก
เออ ยังไงคะ
อยากให้
ค่ะ
ทำไมแบบอยู่ๆก็ออกกันมาแบบเป็นแบบชุดใหญ่ ยกแผง
ยกแผงมีใครบ้างอะ
เยอะมาก
ก็คือมีลิเดีย
ที่ทราบ
มีพลอยมีแอริน
แอรีมีแพรว
พัต
อยาก
า
เตอร์แพรว
อยาก
แพรวา
าแอริน
ล่าสุดก็แพรวาพัตเตอร์
ล่าสุดอองตวนก็ไปด้วยแต่ว่าอยู่คนละที่
อ่า
เดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอีก
อ๋อมี แต่ว่าหน้าโปรไฟล์เขาไม่เหลือใครแล้ว
หน้าโปรไฟล์ก็
อ่ะไม่อันงั้นถามพลอยก่อนว่า
เกิดอะไรขึ้น
ในส่วน
อืมก็ณตอนนี้อย่างที่พลอยสามารถพูดได้นะคะณตอนนี้เนี่ย พลอยแล้วก็ลิเดียแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกมาอธิบายเหตุผลอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยขอให้พวกเราจัดการเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในกันก่อนมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะที่เราต้องคุยกันจะต้องปรึกษากันก็อยากบอกเลยว่าณตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเรื่องนี้แต่วันที่เราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะออกมาอธิบายให้หมดเองค่ะ
กับที่พี่พลอยโพสต์เหมือนพี่พลอยบอกว่าเหมือนเป็นการอกหัก
ก็มัน
อกหัก
เรารู้จักกันมานานนะคะคนรู้จักกันมานานน้องลิเดียยิ่งรู้จักกันมานานมากกว่าพลอยอีกอะไรเงี้ยของพลอยก็เป็นแบบ10 กว่าปีอะไรเงี้ยแล้วแบบ เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพลอยดีให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะมันมีเหตุแล้ว พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆพูดตรงๆว่าเราเสียใจแล้วอกหักเหมือนคนอกหักอะแบบคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใครเป็นคนที่ไม่เจอก่อนที่แบบประสบปัญหาก่อนเลยว่าเออ อยู่กับพี่คนนี้
มันเกิดเรื่องขึ้น
เอ่
ไม่ได้ต่อไม่ได้เลย
อ
ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเจอมาพร้อมๆกัน
คะ น้องเดียเจอก่อนค่ะ น้องเดียเจอก่อนก็อย่างที่ให้น้องเดียน้องลิเดียเขาประกาศก่อนแล้วก็มีการพูดคุยกันพลอยก็เลย เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะพอพลอยหาความจริงพลอยก็เจอความจริงพลอยก็ต้อง ยุติก่อนค่ะ
แต่พลอยน่าจะตกใจสุดเนาะเพราะเขาดูแลพลอยมาแบบนานมาก
พลอยว่าลิเดียตกใจสุดค่ะตอนนี้ก็ทุกคนตกใจหมดแล้วค่ะทุกคนเสียใจหมดตอนนี้แอรินก็เสียใจน้องๆทุกคนก็เสียใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่แค่ ออกตามกัน
ออกตามกัน
ก็ประมาณนั้นที่พลอยบอกอะค่ะณตอนมันอย่าไปเดากันเองก็คือแต่ว่าตอนนี้พลอยพูดได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงขั้นตอนของกฎหมายไหมอ่ะต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วย
ค่ะ
มาช่วย
ไหมอะไร
ใช่ก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากกว่านี้อะค่ะแต่ยังบอกได้แค่นี้จริงๆนะตอนนี้ที่พลอยพูดได้แค่เท่านี้เอาไว้แบบเดี๋ยวพลอยลิเดียน้องๆทุกคนขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่พลอยแค่คนเดียวไงคะมันก็มีน้องๆหลายคนขอเราคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่พวกเราพร้อมจริงๆเนี่ยพวกเราจะ
ณวัน อ่า
ออกมาแถลงแน่นอนแต่ณตอนนี้ขอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวให้เราไปจัดการกันเป็นเรื่องภายในก่อนอย่างเงี้ยค่ะขออนุญาต
ณวันนี้ยังได้พูดคุยกับทางผู้จัดการอดีตผู้จัดการ
ค่ะ
เขามีติดต่อ
หรือว่ามีติดต่อ
น้องโน้ตเหรอคะก็มีค่ะยังคุยกันอยู่ค่ะก็จะเป็นเขาก็จะโทรหาคุณแม่พลอยจะโทรหาพลอยหรือว่าพลอยก็จะมีการ text พูดคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพอเจอเหตุการณ์เขามีได้มาขอโทษหรือแบบอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วไหม
ค่ะ
อย่างปัญหาที่เกิดขึ้น เขาได้มาขอโทษหรือได้มาคุย่อะไรกันก่อนไหม
เอ อ คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะแต่ว่าพลอยยังแบบ
ไม่พอ
ใจ ใจมันแบบ <chuckles> เออมันแบบเออไม่อยากร้องไห้อะเอาตรงๆแต่ว่าก็คือก็เขาก็
ยังอกหัก
text มามีการขอโทษก็มีแต่ว่า อะไรที่มันถูกต้องเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องอะค่ะ
เหมือนคนก็เดาว่ามันเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเกี่ยวด้วยไหมคะ
ก็ถึงบอกไงว่าณตอนนี้พูดได้แค่นี้
เออ
เขามีขอโอกาสไหมคะพี่พลอยขอโอกาสแก้ตัวหรือว่าขออธิบายชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ มีค่ะ มีค่ะแต่ว่า สิ่งที่พวกเราเห็นมันก็ อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
อืมกับ
ค่ะ
อย่างนี้ในอนาคตมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันได้
ความ
คือตอนนี้ที่คุยกันนะคะแบบเอาตรงๆว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของพี่น้องที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันมายาวนาน จะให้มันตัดเลยเนี่ยมันยากที่จะตัดความสัมพันธ์เพราะว่าความรักที่มีให้กันมันก็มีให้เยอะแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันจำเป็นต้องยุติจริงๆส่วนเรื่องว่าอนาคตเนี่ยเราจะ คุยกันกลับมาได้เหมือนเดิมไหมวันนี้พลอยตอบไม่ได้มันให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าถามว่าวันนี้ยังพูดคุยกันไหมเราก็ยังพูดคุยกันอยู่มันมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันอยู่แต่ไม่พลอยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ มีความรุนแรงหรือมีอารมณ์มีอะไรกับเขาเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเราแบบ วันแรกเราเหมือนเราอ่อนปวกเปียกกลายเป็นของเหลวอะนึกออกแบบมันแบบอ๋อ
อืม
ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้เป็นขั้นตอนของการพูดคุยกันไปตอนนี้
อืม
ถึงบอกว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อนั้นทุกคนก็จะออก
อ่ะ อ่า
เราตอนนี้
มาพูดเพราะพลอยเป็นคนเดียวพลอยพูดเองพูดแทนทุกคนไม่ได้ค่ะ
แต่ในสิ่งที่ลิเดียโพสต์หลายคนบอกว่าลิเดียค่อนข้างที่จะเสียใจมากกับการที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
อา
เขาลิเดียเขาเสียใจมากแค่ไหนเลย
เท่าที่ได้คุยกัน
hurt หนักนะ
ใช่ใช่เพราะดูจากสิ่งที่เขาโพสต์มันดูแบบเขาแบบ
สิ่งเขาโพสต์เขาก็ไม่ได้โพสต์อะไร hurt มากนะมีแต่พลอยเนี่ย <chuckles> เขาก็เสียใจเนาะแค่เสียใจแหละค่ะน้องเขาก็ตกใจเสียใจ
แล้ว
พี่พลอยเสียใจเสียดายแบบความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้มันเคยมีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะวันนี้มันไม่มีแล้ว
แน่นอน โอ๊ยแน่นอนค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วก็วันนี้เราก็เหลือความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนแล้วก็พี่น้อง อยู่แต่เรื่องงานพลอยต้องยุติแต่มันจะมีอะไรมาให้พลอยยุติความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไหม มันก็ต้องหา ค่ะ
อืม
มันมีค้างงานค้างอะไรที่แบบเอ้ยเราต้องมา
ต้องเกี่ยวพันกับ
ที่จะต้อง
คุยกันต่อ
เขาอยู่แบบ
คุยค้างกันไว้
ตอนนี้เหรอคะก็มีนะคะเขาก็ส่งมาให้พลอยหมดเลยว่ามีงานแบบค้างแบบเป็นละครเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
ที่รับกันไว้ต่อเนื่อง
รายการใช่ก็ส่งเขาก็ส่งต่อให้พลอยก็แบบ สร้าง LINE @เฌอมาลย์ Official อยู่แต่ว่ายังเซตระบบไม่เสร็จทำไม่เป็น
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือพี่บอยดูแลคิวเองอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ชีวิตหลังจากนี้ของพี่พลอยจะเป็นยังไงครับตอนที่ต้องมา
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองแล้ว
รับงานเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาตรงๆนะคะชีวิตรับงานเองเคยรับงานมาแล้วช่วงหนึ่ง
อืม
ช่วงแบบ4-5ปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากที่ต้องดีลเรื่องสัญญาโฆษณาอะไรเองพลอยว่าพลอยไม่ยากหรอกเพราะพลอยไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วแต่คิดว่าเราเคย handle เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าพลอยก็คงน่าจะจัดการเรื่องพวกเนี้ยชั่วคราวไปได้ก่อนแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็ ถ้าใครอยากดูแลพลอยก็สนใจนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็ตอนนี้ก็คงต้องขอดูแลชั่วคราวไปก่อน มันยังแบบ มันยังสะดุดไปหมดเลยตอนนี้ก็คือแบบ
ต้อง reset ตัวเองระบบตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ก็ระบบตัวเองคือระบบที่เราต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะมันก็จะวุ่นวายหน่อยนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบกลัวเรื่องว่าจะเอาใครมาทำงานต่อจากนี้ไหมคะพี่บอย
ผมพลอยไม่ คือ
กังวล
ที่ทำแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยในชีวิตก็คือการดูแลตัวเองแต่การดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องไปชนกับลูกค้าเองต้องไปคุยกับคนเองต้องเจอความปวดหัวเองอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เราเหนื่อยเราไม่อยากนักแสดงไม่อยากจะ เจออะไรแบบนี้บางทีเราเลยต้องหาคนที่มาเป็นผู้จัดการเป็นผู้ที่ว่าดูแลผลประโยชน์
กลาง
ของเราคุยให้เราทำงานกับเราทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าอาชีพเราก้าวหน้า อะไรอย่างเงี้ยต้องมันอันเนี้ยคือหน้าที่ของผู้จัดการแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาใคร มาดูแลได้ง่ายๆ
อืม
ใช่เพราะว่าความเชื่อใจกับความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอย ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยพลอยไม่อยากแบบ ที่ผ่านมามันเหนื่อยอะที่เราต้องแบบเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเครียดอะค่ะ
มันกลัวไหมกับกลัวการให้ใจกับการไว้ใจคนไหมที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเรา
อ๋อ จริงๆแล้วไม่ตอนแรกอะมันไม่กลัวหรอกเนาะเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พออะ นานๆไปมันอยู่มันผูกพันเนาะมันเชื่อใจกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะให้ไปเองอะไรเงี้ยโดยตามธรรมชาติ นะคะ
ก็คือรอให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนจะออกมา
รอเคลียร์กันก่อน <chuckles>
อธิบาย
<giggles> อะ
อ่ะอยากบอกอะไรแฟนๆที่เป็นห่วงไหมคะหลาย
ด้วยความ
เออ
อ่าใช่
คนก็เป็นห่วง
เพราะมันค่อนข้างที่เขาเป็นห่วงความรู้สึกเราหมด
ผลกระทบเยอะ
เออ
คนก็คาดเดาไปเรื่อยๆต่าง
ก็เข้าใจอะค่ะก็ตอนนี้ก็คือขอบคุณคนที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณคนที่อยากรู้คนที่อยากรู้ก็รอหน่อยละกัน <laughs> อย่าเพิ่งอะไรมาก <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่า บอกไว้เลยว่าขอก่อนเดี๋ยวขอให้ พลอยเองทุกๆคนน้องๆทุกคนเราปรึกษากันภายในก่อนเราจัดการเรื่องของเราระบบภายในก่อนให้เรียบร้อยแน่นอนถ้าเราพร้อมที่จะออกมาพูดเราออกมาพูดอย่างแน่นอนแต่ณตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะพูดค่ะ
พี่พลอยจะออกมาในรูปแบบแบบรวมตัวกันแล้วแถลง
ลงตัวแบบ comedy ค่ะรอเล่นเอ้ย
แต่เมื่อกี้พลอยบอกว่ายังมีอีก
หลายๆคน
วันนี้เก็บประกาศไปกี่คนแล้วอะ
วันนี้
วันนี้มีพัตเตอร์
พัตเตอร์แพรวา
มาอีก
เหลือ
แม่เป้ยยังไม่
ตีชา
ติชาแพท ลิลลี่ชิน
แต่ประกาศไปแล้ว
ที่ประกาศแล้ว
ก็เหลือติชาบิลลี่
ก็เชิญดูไทม์ไลน์ใน feed Instagram ได้เลย
อย่างหลายๆคนเขาก็แบบยังสงสัยว่าเกี่ยวพันกับอดีตผู้จัดการของพี่แมทที่เป็นข่าว
คนเดียวกัน
เรื่องเดียวกันหมายถึงว่าเรื่องเดียวกันไหม เรื่องสอดคล้องกันไหม
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาโยงหลายคนก็โยง
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ตามคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนสิยังไม่รู้เรื่องเล่าก่อนสิ
คุกคาม
คุกคามทางเพศนักแสดง
อ้าว
แสดง
อันนี้ไม่รู้แล้ว
คนก็เลยเอามาโยงว่าใช่กรณีเดียว
ไม่เกี่ยวจริงๆมันคนละเรื่องกัน
ว่าโน้ตไปลวนลามเด็กด้วยเหรอ ไม่เกี่ยวใช่ป่ะไม่เกี่ยว
อ่ะสรุปไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะเพราะเขา คือมันเป็นเราพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วคือ เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าโน้ตกับแซมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาอยู่กันคนละเรื่องโน้ตเขามีบริษัทมีงานของเขาไม่เกี่ยว ตกใจเลย
อันนี้คือคนละกรณีกัน
คนละกรณีค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแน่นอน no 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 no
ในเวลาเรียกกันได้เรียกกัน
เอาเหรอเชียร์
เวลามันช่วง
มันเป็นจังหวะที่จังหวะเดียวกันเลย
จังหวะเดียวกัน
สงสัยว่าเอ๊ะมันข้องเกี่ยวอะไรกัน
เกี่ยวเรื่องกันหรือเปล่า
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วยังมีอีกเหรอเนี่ยแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะเนี่ยแล้ว
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
สงสัยแค่นี้นะคะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
พี่พลอย insert สวย
โอ้ย
มัมก็คือมัม
อ่ะเอาพลอย เอากล้องนี้นะลูก เอาพลอยจ๋าของพี่หน่อยนะอันหนึ่งสอง เป็นพี่พลอยอยู่คนเดียว
พี่พลอย พี่พลอยจ๋ากล้องน้องพี่ผู้รับก่อนแบบนึงพี่ผู้
พูดจาไม่เข้าหูหลังแหวนนะคะวันนี้
คุณพลอยต้องนี้ค่ะ
แหวนป้า
เอาแหวนมั่นจะแต่งงานเหรอเนี่ย
แม่
วันนี้จะถามเรื่องความรักไม่ได้เลย
ถามได้
เนี่ยแหวนนิ้วนางข้างซ้ายด้วยนะ
ไม่ถามเอง
อ่ะอีกรูปนึงค่ะอีกรูปนึง
ร้อนเลยแม่นี่มันร้อนเลย
อันนี้ร้อนกว่า
อันนี้ร้อนเลย
เรื่องความรักงานหน้าดีกว่าเดี๋ยวลงรูปติดกันไม่ได้
งานหน้างานหน้า
ได้แต่ให้ฟังหนูก่อนดิเขาไม่หันไป
พี่พลอยผมขอสองรูปครับผม1 2 3 ครับขอบคุณครับ
อ๋อหลบหน่อย
ตรงกลางด้วยจ้ะพี่พลอยจ๋า
อ่ะกล้องนี้ทีค่ะกล้อง อ่ะคุณพลอยสายตาค่ะเอออีกรูปนึงนะคะ
โอเคนะเดี๋ยวพี่พลอยต้องไปถ่ายรูปต่อนะ
อ่ะกล้องหมู่บ้านค่ะกล้องหมู่บ้าน
โอเค อ่ะพี่พลอยจ๋าอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสวยจ้า
พี่พลอยพี่พลอย
กล้องหมู่บ้าน จอยพี่ขอรูปหนึ่งนะ
พี่พลอยขอข่าวสดรูปหนึ่ง
ไหนอะ
นี่
เดี๋ยว
ข่าวสดขอข่าวขอป้าข่าวสดขอป้าข่าวสด
เฮียทำไมมุมต่ำจังเลยสูงหน่อยดีนะเออ
โอเค สายสายสอง โอเค จอย ขอมติชนมติชน มติชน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  พี่พลอยพี่พลอยมติชน มติชนมติชนตึ๊ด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 เอาค่ะ
เงยหน้า
ข่าวสดได้ไปแล้วข่าวสดข่าวสดได้แล้วมามาพี่พลอยมีงานต่อมาเร็วมาเร็ว
เรามีเหรอ มี
จอยมึงเห็นว่ามึงไม่รักกันอ่ะ